นะครับหมัดขวาครับ
อือหือ
ขยับขยับแล้วก็ทิ้งขวาตรงๆมาเลยนะครับแข้งขวามาอีกแล้วครับสองดอกติดเลยนะครับแข้งขวาของเพชรสวนจันทร์
โอ้ ถ้าภาษาบ้านๆว่าเตะได้อร่อยตีเหลือเกินครับทางด้านของเพชรสวนจันทร์ครับ
จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับทางด้านของฉายแสง สดกว่าหนุ่มกว่านะครับแต่ว่าถ้าไปยืนรับอย่างนี้นะครับแข้งนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโดนเยอะๆนี่ก็ยุบได้เอาละครับแข้งขวาโอ้โหดอกนี้ครับเต็มชายโค้งไปเหมือนกันครับ
แม่จังหวะนี้ครับเสียหลักครับ ก็ดูว่าทางด้านของฉายแสงนี่ก็ไปแบบเรื่อยๆไม่รีบแล้วครับยกนี้ยกที่สองครับ คงจะชกตามเกมตามแผนที่วางเอาไว้แหละครับแต่ว่าเป็นทางด้านของเพชรสวนจันทร์ครับที่ยกนี้เนี่ยเน้นแข้งขวาครับแล้วก็ทำได้ดีครับ เริ่มมาแล้วครับแข้งซ้ายของฉายแสง นี่ครับขยับเข้าไปโดนแข้งขวาอู้แต่ว่ามีฮุกขวาครับฉายแสงไม่พอออกหมัดแล้วแหมออกได้ดีเลยครับต่อยได้แม่นครับมาพยายามจะต่อยให้ต่อเนื่องครับ
เรียกว่าออกแข้งแล้วก็บวกหมัดกันเลยครับมาดูวงในนี่โอ้โหมีศอกด้วยนะครับทางด้านของเพชรสวนจันทร์แข้งขวาโอ้โหเนื้อครับดอกนี้โอ้โห
อื โอ้โห เตะสูงไปนิดครับขาพาดเชือกครับเสียหลัก หงายท้องเก่งแล้วครับไม่เจ็บครับแต่เขินครับลูกนี้
เรียกว่ามีหมัดมีศอกแรงอยู่แล้วนะครับทางด้านของฉายแสง ทางด้านของเพชรสวนจันทร์เองนี่เดินขยับเข้าไปนี่ก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันตอนนี้มาดูวงในก็ยังตีกันไม่ได้นะครับต่างฝ่ายต่างไล่แขนกดแขนกันเอาไว้ครับ
ขยับเข้าหาครับ ฉายแสงครับ โอ้โหมีหมัดมีศอกครับ โดนเข้าไปเป็นยังไงครับชักจะขมปีหรือเปล่าพี่ติ๊บ
อืม เดี๋ยวต้องดูครับมันขมหรือมันหวานหรือมันแค่คันๆเขาเอาศอกซ้ายมาคืนครับทางด้านของเพชรสวนจันทร์
โอ้โหโดนเวลาโดนนี่ทำท่าไม่ดีนะครับเพชรสวนจันทร์ก็ยังมีบวกอยู่ตลอดเรียกว่าฟื้นเร็วเหมือนกันโอ้นี่แหละครับดูนะครับเอาซ้ายมาอีกแล้วหมัดซ้ายตอนนี้ทั้งหมัดทั้งศอกนะครับแลกกันนะครับตอนนี้
มา อือหือ
คือถ้าน้องอยากลองของพี่ก็มีเหมือนกันครับเพชรสวนจันทร์ว่าอย่างนั้นนะครับ
สัญญาณ สัญญาณเดือดมาแล้วครับ แบบนี้นี่สงสัยจะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายครับแต่ว่าระฆังยกสองได้ยินแล้วครับพักก่อนครู่เดียว นานาชาติรังสิตครับคู่รองของรายการศึกมวยมันวันศุกร์ครับ ผ่านไปสองยกนี่ต้องบอกว่าเกมนี่เดือดแล้วครับเดือดเกินยกแล้วครับเกินนาทีครับผ่านไปหกนาทีครับแต่ว่าโอ้โห ใส่กันไฟแลบเลยครับทุ่งรังสิตนี่ร้อนเลยครับ ครึ่งทางครับของเกมการชกครับยกที่สามมาดูครับว่ายกนี้ครับใครจะทำการบ้านมาดีกว่ากันแล้วครับในช่วงสองนาทีพักยก แข้งขวาทักทายเลยครับทางด้านของเพชรสวนจันทร์หมัดซ้ายมาครับฉายแสงซ้ายไม่พอเติมหมัดขวาครับแต่ว่าแข้งขวาของเพชรสวนจันทร์ครับอ่ะดูในบ้างครับฉายแสงใช้ความแข็งแกร่งแล้วครับความสดพยายามจะบดบี้วงในแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ถนัดครับกรรมการแยกออกมา
เดินขยับเข้าไปหานะครับเพชรสวนจันทร์โอ้โดนหมัดซ้ายไปก่อนนะครับพอซ้ายแล้วแข้งซ้ายนี่ตามเลยนะครับคอยดักบวกอยู่เหมือนกันตอนนี้มาดูกันที่ความแข็งแรงโอ้โหอาศัยจังหวะค้ำแล้วก็แทงนะครับแต่ว่าวงในนี่มาแล้วครับตอนนี้หิ้วได้แล้วครับทางด้านของฉายแสงพยายามจะเด้งตีเหมือนกันแต่ว่าเพชรสวนจันทร์นี่ก็อาศัยเก๋าแล้วครับคอยกันคอยแทง โอ้โหเกมการชกตอนนี้นี่นี่แล้วครับแข้งขวาต่อยขวาเอาแล้วครับโอ้โหแต่โดนซ้ายไปเหมือนกันทำท่าไม่ดีแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเพชรสวนจันทร์พอโดนก็ไปหนักๆนี่ออกอาการให้เห็นนะครับมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ เอาแล้วครับโอ้โหเบียดกันอย่างนี้จะครบห้ายกหรือเปล่านะครับคู่นี้ต่างฝ่ายนี่ต่างโดนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ดูครับมาแล้วครับมาแล้วชุดใหญ่นะครับตัวนี้พยายามโดนก็โดนนะครับแต่พยายามจะบวกนะครับทางด้านของเพชรสวนจันทร์โอ้โหดูวงในดูการหิ้วนะครับพยายามจะจับจะล็อกจะหิ้วเลยนะครับทางด้านของฉายแสง
สุดท้ายท้ายสุดอยู่ที่ความทนทานและก็ท่าทรหดละนะครับคือพี่ทำผมเนี่ยผมทนได้ผมทำพี่บ้างเนี่ยพี่ทนได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับเอาแล้วครับต่างคนต่างแลกแล้วครับศอกซ้ายศอกขวาครับโอ้โหสับอีกทีเอาเอาโดนไม่เต็มครับแข้งซ้ายอ้าวโอ้โหแขนเดาะหรือเปล่าครับโดนเข้าไปแบบนี้ครับ ดูครับ แม่เป็นนกปีกหักไปเลยครับ
โอ้โหซ้ายทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ดูนะครับว่าเข้าจุดไหนครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหเป็นฉายแสงนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับ นี่แหละครับดูภาพช้าๆจังหวะศอกกันนะครับสับศอกแลกกันตอนนี้ ทั้ง ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอก โอ้โหต่างฝ่ายก็ต่างโดนแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะสุดท้ายนะครับ เดินไล่ต่อยเอามาดูนี่ตอนนี้ก็ยังจะแลกกันอยู่ โอ้โหนี่นะครับซ้ายนะครับซ้ายนี่หวดเข้าไป ปลายคางนะครับเต็มกรามเลยครับดอกนี้ครับ ขนาดติดแขนนะครับดูว่าจะติดแขนด้วยนะครับแต่ว่าความแรงนะครับ นี่นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับดอกนี้ทีเดียวเช็คบิล